สวัสดีครับ ZoLKoRn Vlog วันนี้เป็นเรื่องของสเป็คอีกครั้งหนึ่ง และถือว่าเป็นเรื่องราวต่อเนื่องจากความเดิมตอนที่แล้ว ที่เคยมีการมานั่งระดมความคิดกันใน Live ว่าถ้าเกิดเราจะจัดสเปคในงบประมาณ 35,000 แบบรวมทุกอย่างรวมจอรวมเมาส์คีย์บอร์ด หูฟังอะไรต่างๆ ได้อะไรบ้าง และในวันนั้นบทสรุปที่ออกมา โดยภาพรวมก็คือถ้าเป็นฝั่ง AMD เราจะได้ในส่วนของ 5600X เหมือนกับที่คุณ Crazy O จัดมาให้หลังจากที่จบ Live ไปนะครับ คุณ Crazy O จัดมาให้ทั้งฝั่ง Intel ฝั่ง AMD โดยการ์ดจอที่ได้ณวันนั้นจะได้อยู่ที่ RX 6600 สำหรับ การ์ดจอที่เป็นฝั่ง AMD นะครับ ส่วนมีเพื่อนเราอีกท่านหนึ่งจัด ในงบประมาณ 35,000 เช่นเดียวกัน โดยได้ RTX 3060 ตัว 12G ส่วนวันนี้ตรงนี้ผมบีบราคาใหม่ให้อยู่ภายใต้ 30,000 บาทแบบไม่มีเพิ่มอีกนิด แต่วันนี้ไม่รวมจอไม่รวมเมาส์ไม่รวมคีย์บอร์ดต่างๆ ไม่รวมลำโพง ไม่รวมหูฟัง เนื่องจากว่าผมพยายามที่จะเอาของที่มีอยู่ในบ้าน แล้วให้มันใกล้เคียงกับที่เราได้จัดสเปคเมื่อวันก่อนมาเซตให้ดู เพราะอะไรทำไม เนื่องจากว่าตอนที่จัดสเปคลมหลายๆท่านอาจจะมองว่า สเปคที่จัดมันจะทำอะไรได้สักขนาดไหน มันจะ work หรือในยุคนี้ของตกรุ่นอีก 5600X ก็ตกรุ่น Intel Gen 12 ก็ตกรุ่น เอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะครับมาชมกันเต็มๆ ถามว่าทำไมวันนี้ไม่ Live เนื่องจากว่าฟุตบอลบิ๊กแมตช์เยอรมันญี่ปุ่น โปรตุเกสกับ อะไรอีกนะ คู่หนึ่งนะครับ ต่อเนื่องก็เลยเอาเป็นว่า ยกยอดไปเป็นพรุ่งนี้แทนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไว ส่วนวันนี้ก็ตัวเครื่องเตรียมเอาไว้ทุกอย่างพร้อมแล้ว นี่เลยสเปคที่ผมจัดในบ้านตนเองในงบไม่เกิน 30,000 บาท มันมีอะไรบ้าง คร่าวๆ มีตัวเลือก 2-3 choice ก็คือยังคงเป็น 5600X แล้วก็มี Heatsink Deep Cool Gammaxx GTE ด้วย Mainboard A320 แรม 16 กิก การ์ดจอเป็น 6600 XT Gaming เลยนะ ROG เลย ส่วน SSD ก็1 เทที่เป็น M.2 NVMe SATA 1 เท Power Supply 450-500 วัตต์ ราคามันอยู่ประมาณนี้ โดยเซตแรก 29490 อันนี้ไปแพงกับ ROG หรือถ้าเกิดคุณไม่เอา sink ลม ใช้ sink เดิม ก็ประหยัดไปอีก 800 กว่าบาท หรือเซตที่ 2 เรายังคงอยู่กับ A320 บางคนอาจจะเริ่มขัดใจแล้วนะ บางทำไมไม่เอา B550 ไม่เอาอะไรไปเลย ก็ผมพยายามเอาราคามาถมให้กับการ์ดจอให้ได้การ์ดจอแรงที่สุด ก็ยังคงเป็น 5600X แต่อันนี้การ์ดจอเป็น Sapphire 6600 XT Pulse 9,000 กว่าบาท ก็ประหยัดลงมานิดนึง เหลือ 7890 แต่ยังคงเป็น A320 บางคนอาจจะขัดใจOC ไม่ได้ ได้ ผมก็มีตัวเลือกที่เป็น B450 ราคา 1,800 กว่าบาท หรือจะเอาบอร์ด B550 อันนี้ก็ตามแต่นะครับ แต่อันนี้คือเท่าที่ search ดูพยายามให้มันถูกที่สุด พอมาเซตนี้ก็ 28200 ก็คือตีว่าทั้งหมด สามารถ ทำได้ที่หน้าตาประมาณตรงนี้ ในราคาไม่เกิน 30,000 บาท มีเคสมีอะไรด้วย และอีกหนึ่งอย่างที่จะมาให้ดูคือบางคนอาจจะคาใจตรงที่ว่าเนี่ยบางจัดแล้วบอกว่า power แค่ 500 วัตต์ก็พอ วันนี้ผมเอา power 450 วัตต์มาให้ดูกันเลยแล้วกัน ว่า 450 วัตต์กับคอมเซตนี้ตกลงแล้วมันจะพอไหม หรือมันจะปริม เห็นไหมพอเป็นหน้าตาแบบนี้มันงดงาม แต่คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบตามความยืดหยุ่นของแต่ละคนแต่อยู่ในกรอบที่ว่าไม่เกิน 30,000 บาท ซึ่งเรามาดูกันนะว่าสเปคตรงนี้สเปคที่ถือว่าตกรุ่นกับใครหลายๆท่าน แล้วที่เราเคยระดมความคิดมานั่งจัดกัน ผลที่ได้กับการเล่นเกม เน้นเกม มันจะยังทรงพลังขนาดไหน จะยังเล่นแบบไหลลื่น เพียงไร เล่นเกมที่ Full HD จะยังปรับสุดได้สักกี่เกม และที่สำคัญผมตั้งปกเอาไว้ว่าตั้งโจทย์เอาไว้ว่าภายใน งบประมาณภายใน 30,000 บาท แต่เอากันจริงๆ กระซิบก่อนเลยแล้วกันนิดหนึ่งว่า ผมจัดตรงนี้ search ออนไลน์เอาราคามันก็ไม่ได้เป๊ะ 100% แต่ช่วงนี้ Commart พรุ่งนี้แล้วนะครับ วันพฤหัสก็จะมี Commart ซึ่งแว่วว่าคุณอาจจะได้ในราคาไม่ถึง 25,000 ด้วยซ้ำไป จากที่ผมให้ดูว่าประมาณ 27,000 28,000 ทำไมเพราะอะไร เพราะแว่วๆว่า 5600X ถูกเวอร์ หรือแม้กระทั่ง 6,700 XT เห็นว่าราคาต่ำกว่าหมื่นนะ แต่เป็นบางยี่ห้อเท่านั้นเอง ไม่ได้เป็นลักษณะของนาทีทองด้วยนะ แต่เอามาลดราคาแบบพูดกันตรงๆแฟร์ๆคือโละสต็อก ส่วนใครที่ยังไม่แน่ใจอยากเห็นก่อนว่า เครื่องประมาณตรงนี้มันยังลุยเกมได้ขนาดไหน พรุ่งนี้มาชมกันแบบเต็มๆเลยแล้วกันนะครับ งั้นตรงนี้แค่นี้แหละ เดี๋ยวต้องไปฟุตบอลโอเคยังมีเวลาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ งั้นอย่าลืมนะ พรุ่งนี้เจอกันกับเรื่องราวของ ZoLKoRn ออนไลน์ส่วน ZoLKoRn Vlog วันนี้กับเรื่องของสเปคในงบ 30,000 ทำอะไรได้ขนาดไหน ก็มีอะไรแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันครับผม บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.